หน้าเต็งหน้าแปลกไปนะ หันมาเรียกฟองโยธาหรือแกไทย เพราะหน้าใหญ่เธอตื่นมา ไม่เห็นหน้าขวาชาย พี่เทง ขวาชายหายตัวไปอะพี่
ว่าใจทุนให้เนี่ย
คนนั้นสิ
ห้องเราทุนไปพอดอยอะน้อง
ไม่รู้สิพี่เทง น้องตื่นขึ้นมาไม่เห็นขวาชายแล้ว
อ่ะได้เหลืองทีนี้ นี่เรากว่าใจทุนไปโดยไม่รู้นี่แต่ลบตึงเมืองไม่กว่าใจผมตรงคนนู่นหน่วยตกประหารตกตัดโกแมน แล้วกว่าใจนอนอยู่กับน้องบุตรบา
ก็ใช่สิพี่เท่ง แต่น้องตื่นขึ้นมาไม่เห็นขวาชายแล้วไม่รู้ขวาชายเขาหายตัวไปไหน
อ่ะไปน้องไปกันนั้นต้องเทพมาเทพติดตามกว่าใจหารู้ปนไหน ไอ้เปรต ไอ้ปีไอ้ตายโหงไอ้เปรตเสย มันปั้นพลือแต่มาตึงยันลังกูต้องข้าวต้องข้าวปั้นพลือ เขาเรียกไว้กูรับไหมเปรต เรียกไว้เลยอย่ามาเปรตกับกู ไอ้เปรตเหยียดแหม่ม ที่หลักไอ้ตายโหง กูไม่รู้เรื่องเด็กพ่อจะเหยียดแม่มึงนอนกับกูต้องคนคิดไว้กูมึงแมวละก็เอา
อะไรพี่หนูนุ้ย
ไม่คิดไว้ผมชูน บอกที่เกี้ยว ป้าหลอกจ้าแล้วแลเปรตนี่เหยียดแหม่ม กูวินอย่างเส้นเลยอย่างลักไอ้บาทหลวง กูไม่รู้เรื่อง
อะไรพี่หนูนุ้ย
ไม่คิดไว้ผมชูน
เดี๋ยวน้องจะซื้อใหม่ให้
นู่นแค่เตือนไม่ให้อยู่นู่น แต่ก็ว่า ไอ้ไรไม่จังไอ้แร่เปรต จังก็แร่เปรตเหยียดแหม่มเตรียมไปที่ทำให้ดูแลโชคตามที่ขึ้น แล้วมาเปลี่ยนเปลี่ยน ชาดูบาทเหยียดแหม่มซอยเจ๊งไม่เจ๊งเปล่าเหยียดแหม่มไม่อุ้มหลกเจ๊งเหรอ ไอ้กูไม่รู้เรื่องอย่ามาเปรต
อะไรอะพี่นุ้ย
ไม่คิดไว้ผมจูน
แล้วน้องบอกได้ไงน้องจะซื้อใหม่ให้
แล้วแกเตือนไม่ให้แล้วก็หลานเปรต ไปน้องไปอย่าบากับนุ่นนุ้ย
ตามน้องมาทางนี้เถอะพี่เท่ง
ไปน้องไปเดี๋ยว ซอยเคลียร์กันก่อนระหว่างมึงกับกู เรื่องอะไรค่อย หีเคลียร์ปลื้น รับตึงเมืองกูจะตูนว่าม่อมปอเออว่าติงหลักแจ้งค่อยกู มีกระตูนว่าเพื่อว่าม่อมปอกับในก็น่าจะกระว่าม่อมนายนุ่นนุ้ยรับเพื่อจะก้าวเว้นต่อไป นายติงขโมยห้ามบอกลักแฉงไข เพราะคำว่าแฉงไขเป็นคำที่ไม่สุภาพ สิบแปดบวก หยาบคาย ถ้าบอกลักแฉงไขจะสั่งทหารตัดคอซะเลย ไม่ต้อง คือนายติงขโมยห้ามบอกลักแฉงไข คือนายติงขโมยเกลื่อนหนังองค์กชาติลบไปด้านหลังพรำจนได้แมลนแล้วนะมามามา
สะกดตามใครตอนนี้ใจคนรัก ตีบักปักปากแกง หน้าปีหน้าเป็กไว้นะ พาโยตาบักหน้าที่ปาไพลและตั้งหน้าใหญ่มาตามใจ เออตั้งไว้ใส่แผ่เนิน และตั้งไว้ใส่แผ่เนิน